สวัสดีครับผมคุณครูเต้ยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวิธีการจัดการเรียนการสอนทางไกลนะผ่าน DLTV นะครับซึ่งหลายๆคนก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าวันที่ 18 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ จะเป็นการทดลองการเรียนทางไกลนะ เขาใช้คำว่าทดลองนั่นก็หมายความว่าเราอาจจะได้ใช้ ในอนาคตหรืออาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับ ก็คือทางสพฐ.จะ ทดลอง การจัดการเรียนการสอนแบบนี้ดูว่ามีปัญหายังไงเนาะส่วนวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นกำหนดการการเปิดเทอมตามปกตินะครับสพฐ.ก็เน้นย้ำมาว่าการเรียนแบบที่โรงเรียนเนี่ยเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ ไม่ได้เรียนแบบทางไกลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา นะ ยังไม่คลี่คลายไปนะครับก็อาจจะเอา วิธีการเรียนทางไกลนี้ มาใช้จริงๆก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาวันที่ 18 พฤษภาคมถึงวันที่ 30 มิถุนายนก็ จะเป็นการทดลองใช้งานไปก่อนนะครับเพื่อได้เอามาใช้จริงๆก็จะทำให้เราได้ปรับตัวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา เสนอวิธีการจัดการเรียนการสอนดูว่าถ้าเกิดว่าเราได้ใช้งานอย่างนี้จริงๆนะครับคุณครูจะทำยังไงนักเรียนจะทำยังไงแล้วก็ผู้ปกครองจะทำยังไงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า ช่องทางในการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยมันจะมีช่องทางไหนบ้างนะครับ สำหรับนักเรียนนะเราก็ดูเลยนะครับ1ทีวีดิจิตอลนะครับ2ทีวีดาวเทียมระบบ KU band แล้วก็3ทีวีดาวเทียม C band นะครับ4เว็บไซต์ dltv.ac.th แล้วก็5 Mobile Application นะ ก็เข้า Google Play Store นะครับ แล้วก็ค้นหาเลยนะว่า DLTV นะครับแล้วก็ 6 ผ่านช่องทาง YouTube ก็จะมี DLTV 1 ถึง DLTV 12 นะครับมีทั้งหมด 6 ช่องทางด้วยกัน ก็ ทีวีดิจิตอลนะครับนี่อันนี้ถ้าใครมีกล่องทีวีดิจิตอลนะก็จะตามช่องนี้เลยช่อง 37 อนุบาล 38 เนี่ยตามนี้เลยนะครับ37 ถึง 51 นะครับ ก็ลองดูเอานะครับว่าใครเรียนอยู่ระดับชั้นไหนนะครับคราวนี้ C band ถ้าเป็นทีวีดาวเทียมระบบ C band นะครับก็จะมีตั้งแต่ช่อง 337 ถึงช่อง 351 นะครับดูตามนี้เลยนะครับต่อไปก็ KU band นะครับ ก็จะเป็นช่องนี้นะครับตั้งแต่ 195 ถึงช่อง 200 นะ คราวนี้ ช่องทางต่อไปก็คือผ่านทางเว็บไซต์นะครับ dltv.ac.th .th นะ ก็ เข้าไปที่ www ถ้าเราเข้า Google Chrome นะครับ เราก็พิมพ์เลยนะ www.dltv.ac.th นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นนักเรียนนะครับ จะเรียนออนไลน์ทำยังไง สมมติผมจะเป็นนักเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่2ละกันนะ ก็อันนี้ถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะครับ ก็ ผู้ปกครองมีส่วนสำคัญเลยนะ ต้องพานักเรียนเข้าเรียนนะครับ กดเข้าไปดูเลยนะครับ
Th
สำหรับหน้านี้พอเราเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นรายการสดนะครับ ทีวีก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆนะ อย่างเช่นตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งผมทำคลิปตอนทุ่มครึ่งนะครับเขาก็จะกำลัง มีโฆษณาอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเรียนใช่ไหม
ปฏิบัติการ iOS และ Android การติดตั้งสมาร์ท
ประมาณนี้นะครับอันนี้เขากำลังโฆษณาเรื่อง แอปพลิเคชันของ DLTV อยู่นะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า แล้วนักเรียนจะเรียนตอนไหนนะครับ วันที่ 18 เป็นการจัด ทดลองวันแรกนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าตารางเรียนจะเรียนยังไงเนาะอันนี้ผมจะคลิกกลับไปที่หน้าแรกนะครับให้เราไปที่ตารางออกอากาศนะครับ ตรงนี้เลยป.2 ใช่ไหม เราก็จะคลิกตรงนี้นะครับประถมศึกษาปีที่2ตรงนี้เขาจะมีคำว่าตารางออกอากาศอยู่นะ วันที่ 18 ถึง 30 มิถุนายนนะครับกดเข้าไปนะ พอเรากดปุ๊บเขาก็จะดาวน์โหลดมาตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมานี่ตัวนี้เลยคือตารางเรียนนั่นเองนะครับเห็นไหม 8:30 ถึง 9 โมงจะเริ่มเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ 9 โมงถึง 10 โมงเรียนคณิตศาสตร์ อันนี้ก็จะเหมือนตารางเรียนทั่วไปที่เราเรียนในโรงเรียนปกติใช่ไหมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือนักเรียนก็จะรู้แล้วนะครับว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ย เราจะต้องตื่นมา 8:30 นะครับเพื่อที่จะเข้าเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์ภาษาไทยเนาะแล้วก็มาเข้าที่ เหมือนเดิมเลยนะครับ มาเข้าที่ระดับประถมศึกษาปีที่2นะเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ
อยู่ที่บ้านก็เรียนได้เหมือนไป
เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะ
โรงเรียน
พรุ่งนี้เช้านะครับ 8:30 เขาก็จะเริ่มตามตารางนี้นะครับจะมีคลิปเริ่มตามตารางนี้โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ผู้ปกครองและก็นักเรียนจะต้องเรียนแบบไหนเนาะคราวนี้ มาถึงคุณครูบ้าง คุณครูจะต้องทำอะไรครับเพราะว่าการเรียนรู้แบบนี้นะครับมันจะต้องมีใบงานใช่ไหม แล้วก็ มีตารางเรียนมาแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมปิดออกก่อน คราวนี้นะครับคุณครูก็จะรู้แล้วนะครับว่าตารางเรียนนักเรียนเป็นอย่างเงี้ย และคุณครูจะทำอะไรนะครับคุณครูก็จะต้องคอยเข้าดูคลิปไปกับนักเรียนด้วยนะ อย่างเช่นสมมติผมเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์นะครับระดับชั้นป .2 นะครับ 8:30 ถึง 9 โมงเนี่ยผมจะต้องตื่นมาแล้วก็เข้าดูพร้อมๆกับเด็กนะครับคราวนี้ในการเรียนแต่ละวิชาเนี่ยมันก็จะมี ใบงานให้ใบความรู้ให้ด้วยนะครับเพราะนั้นคุณครูหน้าที่ของคุณครูนะครับ ก็มาตรงนี้เลยกดตรงคำว่าหน้าแรกนะเว็บไซต์ DLTV เช่นกันนะครับ ให้ลงมาที่กำหนดการเรียนรู้รายชั่วโมงนะครับตรงนี้ข่าวประชาสัมพันธ์เขาจะประชาสัมพันธ์เอาไว้ที่หน้าเว็บนะ ลงมาที่กำหนดการเรียนรู้รายชั่วโมงนะครับ กดคลิกเข้าไปคราวนี้เราก็จะหา วิชาของเราแล้วก็ระดับชั้นของเรานะครับ ผมเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ป .2 นะ ผมสมมุติว่าผมเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ป .2 นะครับผมก็จะหานะ อันนี้หน้านี้ไม่มีนะครับ เจอหรือยังป .2 น่าจะเป็นหน้าที่3นะครับเจอแล้วป .2 นะครับ สังคมศิลปะวิทยาการคำนวณ เจอแล้วนะครับวิชาวิทยาศาสตร์ป .2 เมื่อเราเจอแล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราจะรู้แล้วนะ ว่า กำหนดการเรียนรู้รายชั่วโมงและสิ่งที่โรงเรียนปลายทางต้องเตรียมนะครับ อันนี้ การเรียนการสอนผ่าน DLTV นะครับเขาจะเรียก โรงเรียนของเราว่าโรงเรียนปลายทางนะครับนี่โรงเรียนต้นทางก็คือจะสอนอยู่ที่พระราชวังไกลกังวลนะครับ หัวหิน ส่วนเราก็คือโรงเรียนปลายทางเราจะต้องทำอะไรบ้างโรงเรียนปลายทางเราก็จะมาดูนะครับว่า วันไหนที่เขาจะมีการเรียนการสอนนะครับอย่างเช่นอันนี้ครั้งที่1นะ จะเรียนวันที่18พฤษภาคมนะครับ เวลา 8:30 นครั้งที่2เรียนวันที่20เวลา 9:30 นก็มันจะล้อตามตารางนี้เลยนะเห็นไหมวันจันทร์วันอังคารนะครับวันพุธนะครับ ไปจนถึงวันที่29มิถุนายนนะครับ คราวนี้ จำนวนชั่วโมงอันนี้เขาก็จะมีให้หมดเลยนะเหมือนกับที่เราเตรียมการเรียนการสอนปกติ เลยนะครับ สาระการเรียนรู้เรียนเรื่องอะไรนะ EP ตรงกับการสอน ครั้งที่เท่าไหร่นะครับครั้งที่1ครั้งที่2 3 4ไปนะครับคราวนี้สิ่งที่โรงเรียนปลายทางจะต้องเตรียมนะครับ ครูนักเรียนสื่ออุปกรณ์แหล่งการเรียนรู้นะ สีไม้สีเทียนอันนี้น่าจะเป็นหน้าที่ของ ผู้ปกครองนะครับดินสอไม้บรรทัดใบงานนี่อันนี้คือสิ่งที่คุณครูจะต้องเตรียมให้นักเรียนนะครับนั่นก็คือใบงาน นะคราวนี้คุณครูจะไปเอาใบงานมาจากไหนล่ะ เราก็กลับไปที่ DLTV ของเราเหมือนเดิมนะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะ ไม่ใช่สิ เรามาตรงนี้ครับคำว่าชมย้อนหลังนะครับ จริงๆแล้วนะ ในข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเขาจะบอกอยู่ว่าข้อมูลอะไรบ้างที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับอันนี้เข้าไปนะ เขาก็จะบอกว่ามีตารางออกอากาศนี่ก็คือผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับแล้วก็กำหนดการเรียนรู้อันนี้ก็กำหนดดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเรียบร้อยสื่อประกอบการเรียนการสอนใบงานนั่นเองแล้วก็วิดีโอการเรียนการสอนวิดีโอก็จะอยู่ในเว็บนี้หรือว่า อยู่ในทีวีนะครับ เดี๋ยวผมจะ หน้าเว็บนี้นะครับเขาจะบอกหมดเลยว่าวิธีการดาวน์โหลดทำยังไงเนาะ ให้เรามาศึกษาดูนะครับเป็นหน้าที่ของคุณครูที่จะต้องมา เตรียมตัวนะครับ คราวนี้มาถึง ขั้นตอน การดาวน์โหลดสื่อการเรียนการสอนนะอันนี้เรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะวิธีการดาวน์โหลดสื่อการเรียนการสอนทำยังไงบ้างนะครับ 1 หน้าแรกเลือกเมนูชมล่วงหน้าหรือเมนูชมย้อนหลังใช่ไหม2คลิกเลือกช่องรายการชั้นวิชาที่ต้องการ3นะครับคลิกเลือกหน่วยการเรียนรู้และวันที่ที่ต้องการแล้วก็4นะครับคลิกเลือกสื่อประกอบการสอนเพื่อดาวน์โหลดโอเคเขาบอกเราว่าให้ไปที่หน้าแรกนะครับแล้วก็เลือกเมนูชมล่วงหน้าหรือย้อนหลังเนาะเราก็กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนี่ตรงนี้เลยนะชมล่วงหน้าผมจะเลือกตรงชมล่วงหน้านะครับ คราวนี้ผมเป็นครูป .2 ใช่ไหม ก็เข้าไปที่ประถมศึกษาปีที่2นะครับ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับที่เราจะดาวน์โหลดเราก็เข้าไปที่วิชาวิทยาศาสตร์นะ ตอนนี้เราก็จะเจอแล้วนะครับ นี่แผนการสอนอะไรต่างๆนะครับ จริงๆในหน้านี้เราจะสามารถดาวน์โหลดอะไรได้บ้างกำหนดการรายชั่วโมงนั่นก็คืออันนี้นั่นเองนะดาวน์โหลดไปแล้วนะครับสื่อการสอนจะมีชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับครูผู้สอนนะครับแล้วก็ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ของนักเรียนนะครับชุดกิจกรรมการเรียนรู้อันนี้ก็ของนักเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะลองโหลดตั้งแต่อันแรกดู อันนี้เป็นของครูผู้สอนนะ โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับสามารถปริ้นออกไปเป็นหนังสือได้เลยนะ อันนี้เขาก็จะ มีคำแนะนำนะครับว่าครูผู้สอนจะต้อง ทำอะไรบ้างเนาะ ผมจะเอาให้ดูนะครับ อันนี้เห็นไหมเป็นสารบัญนะครับหน่วยที่1สิ่งมีชีวิตนะเราไปดูสิอันนี้นะครับเห็นไหมหน่วยที่1สิ่งมีชีวิตเหมือนกันเลยนะครับเป็นคู่มือของครูนั่นเอง นะ โอเคนี่ก็เป็น ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับครูนะครับคราวนี้ เราจะเตรียมอะไรให้นักเรียนก็กลับมาที่เดิมนะครับไปที่ชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนนะ กดคลิกเข้าไปนะครับดาวน์โหลดมาเรียบร้อย ปึ๊บ จะเป็นหน้านี้นะครับชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนตัวนี้เราก็จะปริ้นนะ แล้วก็ส่งไปให้นักเรียน ตามที่อยู่ต่างๆนะ หรือว่าเราจะส่งลิงก์นี้ลงไลน์ก็ได้ส่ง .pdf เนี่ย ลงไลน์กลุ่มของเรานะครับเพื่อให้ ผู้ปกครองแต่ละคนไปปริ้นมาให้นักเรียนทำนะ เดี๋ยวผมจะมาดูตัวอย่างนะครับชุดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับนักเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ก็จะมีสารบัญนะครับ เรามาเจอตรงคำว่าใบงานแล้วนะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่ เราจะต้องเตรียมให้นักเรียนนะครับ คุณครูอาจจะทำเป็นแฟ้ม ก็ได้นะหรืออาจจะปริ้นตัวนี้มาเป็นเล่มๆเลยแล้วก็เขียนชื่อนักเรียนแต่ละคนนะครับนี่ไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็หาวิธีการแจกจ่ายไปตามบ้านของแต่ละคนนะครับ เราจะมาดูนะอย่างเช่นกิจกรรมที่1สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ ก็จะเป็นใบงานนะครับนี่แหละเห็นไหมครับ ว่าใบงานก็โหลดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้คุณครูจะต้องเตรียมให้นักเรียนนะ พอถึงช่วงเช้ามานะครับนักเรียนเขาก็จะเข้าไปที่ ช่องของเขาใช่ไหมครับ DLTV เนี่ย ชมสดของเขาไปนะครับ พอคุณครูในคลิปวิดีโอหรือว่าในการออกอากาศสดนะครับ บอกให้เขาทำกิจกรรมนะนักเรียนเขาก็จะนั่งทำตรงเนี้ย โดยที่ผู้ปกครองนะครับ มีส่วนในการช่วยเหลือนักเรียนตรงนี้ด้วย ดูว่าเขาทำหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับการจัดการเรียน ทางไกลก็ดูไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นักนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองกดชมล่วงหน้าให้ดูนะว่าวันที่18นะครับ เขาจะเรียนอะไรนะครับ กดมาตรงนี้นะครับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตมีใบงานด้วย อันนี้คือข้อดีของการเรียนรู้ ผ่านระบบ DLTV นะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าตอนเช้าเนี่ยเราเรียนไม่ทันนะครับ เราสามารถมาดูย้อนหลังได้นะครับ มาดูนะครับว่าคุณครู ในคลิปนี้เขาสอนอะไรบ้างนะครับ
นะคะมา1คนในกลุ่มเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนกลุ่มในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะส่วนนักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทางนะคะถ้านักเรียนนั่งกันเป็นกลุ่มนะคะ
เห็นไหม
ก็คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนมีตัวแทนเป็นหัวหน้ากลุ่มกลุ่มละ1คนเช่นกันนะคะ
ประมาณนี้นะครับ คือคลิปนี้ พรุ่งนี้เขาก็จะออกอากาศผ่านทางทีวีใช่ไหมผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเป็นไลฟ์สดนะ ก็อย่างนี้นะประมาณนี้นะครับตอนสุดท้ายเขาก็จะมีกิจกรรมให้
จอกแล้วก็มีทั้งแหนะคะถ้าจอกก็จะมีขนาดใหญ่
ผมรีมานะครับเห็นไหมครับว่าตอนท้ายนะครับ คุณครูจากโรงเรียนต้นทางนะครับเขาก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะ อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองแล้วว่าจะเอาชุดกิจกรรมนี้ ให้นักเรียนทำนะครับแต่ละคนนะ
แหก็จะเป็นใบเล็กๆนะคะเป็นต้นเล็ก
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ไม่ได้ยากเลยนะครับสำหรับการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนะเพียงแต่ว่าคุณครูอาจจะต้อง บริหารจัดการนะครับนักเรียนในชั้นของตัวเองหรือว่าในวิชาที่เราสอนนะครับจัดการให้ดีว่าเราจะทำยังไง นะ ถึงจะแจกจ่าย ชุดกิจกรรมตัวนี้นะ ให้นักเรียน ครบแล้วก็ทั่วถึงนะครับอาจจะใช้วิธีการ ส่งพัสดุ นะ ไปถึงบ้านของเด็กแต่ละคนหรือว่าอาจจะ นัด ผู้ปกครองมารับชุดกิจกรรมที่โรงเรียนนะแล้วก็กลับไปเรียนรู้ที่บ้านนะครับโอเค สำหรับหลายๆคนที่ยังมีปัญหานะ อย่างผู้ปกครองหลายๆคนก็จะบอกว่า ความไม่พร้อม ไม่มีทีวีไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับจะเรียนยังไงนะ ก็ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าช่วงนี้เป็นการทดลองการจัดการเรียนรู้เพียงเท่านั้นนะครับ ก็คลิปนี้ผมมาบอกวิธีการถ้าเกิดว่าการจัดการเรียนการสอนแบบนี้เกิดขึ้นมาจริงๆเราจะทำยังไงเนาะ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะทั้งคุณครูทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครอง ก็จะเข้าใจวิธีการเรียนการสอน ทางไกลมากขึ้นว่ามันไม่ ได้ยากเกินไป นะครับ หากเราต้องใช้วิธีนี้จริงๆเราก็จะมีความพร้อม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับจะจัดการบริหารงานตรงนี้ยังไงเนาะ แต่ผมก็หวังว่านะครับวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับสถานการณ์การแพร่เชื้อของโรคโควิด -19 นะครับจะดีขึ้นแล้วก็ทุกโรงเรียนเปิดสอนได้ตามปกติ นักเรียนได้เห็นหน้ากับคุณครู นั่นเป็นวิธีการสอนที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะเอามานำเสนอให้กับทุกๆท่าน ได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ